ไอ้ที่คำว่ารักที่ให้เธอไว้วันนั้นมันเริ่มจะเก่า ลองซึ่งลองหวานดูแล้วไอ้คนอย่างฉันมันไม่ค่อยเข้าตั้งแต่วันนั้นมาจนวันนี้ทุกๆอย่างก็ยังเหมือนเดิม อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่า ตลอดเวลาก็ได้แต่มองแค่เธอ
สวัสดีค่ะ ซาบีน่านะคะ ตอนนี้เนี่ยซาบีน่าอยู่ในช่อง Typecast นะคะ วันนี้นะคะซาบีน่าจะมาเรียนเต้นนะคะ แล้วที่นี่ก็คือที่ Dreamcatcher Academy นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะซาบีน่าเนี่ยได้นัดเพื่อนไว้หนึ่งคน แต่ว่า ขอดูเวลาก่อนนะ ก็ late มาครึ่งชั่วโมงแล้วเพื่อนก็ยังไม่ถึงสักที แล้วเพื่อนคนนั้นเนี่ยจะเป็นใครเราไปดูกันเลยดีกว่า เพื่อนมาแล้วค่ะ เพื่อนก็มาแล้วนะคะ ก็คือน้องแซนนั่นเอง เราจะเรียนเต้นเพลงอะไรเราไปดูกันเลยดีกว่า
รักเธอ เท่าไร เท่าไร
นะหนึ่งสองสาม
เอ๊ะมาได้ยังไงอ่ะ
ไม่ได้เจอกันมาก่อน
อุ้ย ใครอ่ะ
อุ้ยคุณ
หน้าคุ้นๆน่ะเหมือนนางเอก1 ล้านวิวเลยอ่ะ
อุ้ย
อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่า ตลอดเวลาก็ได้แต่มองแค่เธอ ที่แค่ยิ้มมุมปากก็ความรักมันก็อาจไม่เยอะแต่มีให้เธอผู้เดียว
วันนี้เราจะเต้นเพลงอะไร
โอ้ ถามขนาดนี้
หนูมาก็ต้องเต้นเพลง
เพลง
เดาไม่เก่ง
อ้อนไม่เก่งสิคะเพราะว่ามันมีนางเอกอยู่ตรงนี้แล้วก็ choreographer อยู่ตรงนี้แล้วก็พระเอก MV
จริงๆมันยากไหม
เพลงนี้เหรอ
ใช่
ก็คิดว่าไม่ยาก ก็คิดว่าอาจจะง่ายสำหรับคนที่มี basic อยู่แล้ว
เนี่ยนี่อยู่ในกองตลอด
มี basic หรือเปล่าเอออยู่ใน basic
นี่อยู่ในกองตลอดอาจจะแบบจำท่าได้
ฟังมากี่ร้อยรอบแล้ว
นิดเดียวเองแต่คือแบบพอมองปุ๊บเฮ้ยได้เลยได้เลย
อุ้ยเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่า
ท่ามันดีท่ามันดี สำหรับคนที่แบบไม่เคยเต้นเลยอาจจะแบบมี detail นิดนึงเพราะท่ามันก็ไม่ได้แบบเต้นแค่มืออะไรเงี้ยมันก็จะมี step เท้าด้วยนิดหน่อยใช่ค่ะบอ
ขาหน่อยอะไรอย่างนี้
ครั้งแรก
กว่าน้องอ่ะมาจากโมเดลลิ่งเดียวกันแต่น้องไม่เคย
ใช่
ใช่
เจอกันแต่เน็ตเคยเจอทั้งคู่เลยน้องแซนก็คือเคยเจอกันที่กอง
ใช่
MV
ใช่แล้ว
อ้อนไม่เก่งของยินวอลเนาะ
ใช
น้อง่น้องไอ้นี่เปล่าน้องดื้อเปล่าในกอง
ตอนนั้นหนูยัง
ไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อ
ไม่ดื้อเลยหนูเก็บทรงดีมากเลย
เก็บคือแบบตอนอยู่ในกองใช่ไหมคือตอนที่เนทซ้อมให้หยินวอก็คือจะมีน้องแซนที่นั่งอยู่แบบคือเป็นนางเป็นนางเอกไงก็จะ
แต่งหน้า
ใช่
นั่งแบบนั่งรอเข้าฉากนี่ก็จะเห็นเหมือนรัศมีความแบบมีคนหันมายิ้มให้อะแต่ว่าไม่รู้จักกันก็แบบทำไมน้องนางเอกแบบ nice มากเลยแล้วก็ยิ้มกลับอ้าโอเคสักพักอ๋อเจอกันที่ห้องแต่งหน้าอ๋อรู้จัก
ใช่
คือเนี่ยรู้จักกันเพราะไทยแคสช่องนี้แหละ
ค่ะ
ใช่
ค่ะก็
ใช่แล้วแล้วก็ทักว่าเอ้ยพี่ดีมหรือเปล่า
เพราะว่าจำว่าเป็น Dreamcatcher ชื่อเน็ตนะคะก็มาเรียนได้นะคะติดต่อตามช่องทางด้านล่างนี้นะคะ
ดีมแคชเชอ ร์
อ้าว เป็นคนแฟนคลิปนี้ ส่วนซานะคือรู้จักน้องมาตอนแบบตอนนี้เริ่มเป็นครูใหม่ๆเลยอะแล้วน้องก็แบบมาเรียนเต้นด้วยตั้งนานแล้วนะคะ จนวันนี้ก็เต้นดีหรือยัง
ยัง
ดีแล้วดีแล้ว
อ่ะโอเควันนี้ไม่ไหวแล้วอยากไปเต้นแล้ว ไปดูกันเลย
Let's go
อาจไม่หวานรักฉันแค่นานแค่ไหน
แต่ว่า พอทางนี้มันจะเกร็งใช่ปะหมายถึงว่าตอนซ้าย
เดียวที่บอกรักเธอ แต่ไม่เคยเผลอเที่ยวไปบอกรักใคร รักเธอ
ค่ะค่ะ
ไร เท่า ไร เท่ากัน
บ่อยครั้งเธอตั้งคำถามกับฉันว่ารักเธอแน่หรือเปล่าไอ้ที่คำว่ารักที่ให้เธอไว้วันนั้นมันเริ่มจะเก่าลองซึ่งลองหวานดูแล้วไอ้คนอย่างฉันมันไม่ค่อยเข้าตั้งแต่วันนั้นมาจนวันนี้ทุกๆอย่างก็ยังเหมือนเดิม
อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่าตลอดเวลาก็ได้แต่มองแค่เธอ ที่แค่ยิ้มมุมปากก็ความรักมันก็อาจไม่เยอะแต่มีให้เธอผู้เดียว ตอนเธอมีใครรุมรอบกายก็จะเดินออกไปเธอมองมาคงไม่เจอ ตอนที่ไม่มีใครข้างเธอเธอก็ยังมีฉันคอยดูแล อาจไม่หวานรักฉันแค่นานแค่ไหน
ยากไหม ยากกว่าที่คิดไหม
ยาก
ใช่
คือภาพมันดูเหมือนง่ายเนาะ
ไม่ก็คือแบบดูล่วงหน้ามาแล้วนะแต่ก็แบบเออตอนดูก็แบบเออไม่น่ายากแต่พอมาเต้นแล้วแบบสติ
มันมี detail
ใช่
เพราะว่าหยิ่นวอร์นี่เก่งใช้ได้นะเนี่ย
จะไม่ยากถ้าเกิดเรามาเรียนที่ Dreamcatcher กัน
ฝากหน่อยขายของ
ฝาก Dreamcatcher ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากมาเรียนเต้นไปหาคุณครูได้เลย
ครูชื่ออะไรคะ
แล้วก็ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้นะ อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของ Typecast Agency กันด้วยนะ
เย้
แล้วเดี๋ยวเอาคอนเทนต์อะไรมาฝากเยอะๆเลยค่ะ
ครั้งหน้ามาเต้นลิลิฟิล์ม